ปาด งามบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่ อืมอันนี้คือกุฎีไม้กุฎีไม้วัดศรีจันทร์ บ้านนาอ้อตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยเป็นกุฎีไม้เก่าแก่ กระเบื้องดินขอ แล้วเสาข้างล่างนี่เป็นเสาปูนนี่นะ เสาปูนแบบโบราณนะอืมแน่นอนใช่ปะ แต่หลังนี้นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์นี่นะ พิพิธภัณฑ์ ประพัฒน์จันทโชติวัดศรีจันทร์ อนุสรณ์วิจารณ์สังฆกิจโอ้ยมาเฮาค่อยมาเฮาค่อย <laughs> โอ้ยค่อยกาผู้ดีให้เว้ยมากกะเฮา นะ อืมงามจังพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บเครื่องใช้ไม้สร้อย เกี่ยวกับบ้านนาอ้อเฮาแล้วก็ของ พระอาจารย์ วิจารณ์สังฆกิจนี่ล่ะ เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง อืมอันนี้กันเป็นกุฎีเพิ่นนี่นะกุฎีเพิ่นเอ้ยค่อยเว้ากับมาก็ได้บ่มาเฮาค่อย <laughs> อย่าเฮาอย่าเฮา อยู่เพิ่นว่าสงสัยอาจารย์เพิ่นอยู่ข้างในฝนก็ตกนี่นะเอ้ยถ้าเพิ่นอยู่สิขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง ไล่ลังพี่น้องมีไล่ลังเอาเบิ่งลังทางนี้แล้วไปเบิ่งลังทางในต่อปะเนี่ย สวยงามมากสวยงามมากสวยงามมาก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  เบิ่งเสาพี่น้องเสาโบราณเนี่ยเสาโบราณ อืมแน่นอนบ่ เสาแต่ละต้นเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อืมให้ขมุดไปเบิ่งข้างล่างก็เด้อ อืมเพิ่นเฮ็ดซะได้เพิ่นยองไว้ซื่อๆทีนี้นะ เบิ่งด้วยเบิ่งให้ค่อยเลยพี่น้องเพิ่นยองไว้เลยซะได้นี่นะ อืมแน่นอนจัง นะเสาแต่ละต้นเสาแต่ละต้น โอ้ยแน่นอนจังพี่น้องแน่นอนจัง เป็นอิฐโบราณอิฐกีโบราณ ว่าเป็นยองไว้ซื่อๆที่นะ ก็มีน็อตมีเน็ตเนาะสมัยก่อนนะเนาะ เฮ้อโอ้ล็อกดิโอ้ล็อกบ่เป็นหยังครับอาจารย์ครับผม อยู่ทาง อันนี้ห่อระฆังเก่าพี่น้องคุณนะโอ้ยขนาดห่อระฆังเก่าก็ขาดซิกปานนี้ กระเบื้องดินคอ อืมแต่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็น ห้องเก็บของเก่าของแก่พุ่นนะ มีให้โบราณ มีอักมีจีมีล่ามีฟืม มีโลมีเกียน อืมขออนุญาตบัตรคำเด้อขน้อยเอ่ย อืม อันนี้ฮีบออยนะพี่น้องฮีบออย ไปเห็นบ่ฮีบออยฮีบออยโบราณเป็นชนิดก่อนนี้นะ นี่นะนี่นะนี่นะ โอ้เสียงดังแมวแมว แมวอยู่ที่ลูก อืมพอนะให้โบราณคนเอามาบริจาค เนาะเอามาเก็บไว้วัดเนาะเป็นของเก่า อืม นะคุณนะอันนี้กีตำฮกนี่นะ กีตำฮก จะให้ ให้ ว่าอากีก็ไล่ไล่ นาออนี่ตำฮกเก่งเด้แต่เก่านะกลางป่านาออขึ้นซื้อขึ้นขึ้นเสียงก่อน โอ้ยมีแต่บ้องงามๆก็คือจะได้ไล่คลิปใช่ปะ โอ้ยแมว แมว <laughs> แมวแมวเฝ้าติลูกเฝ้าคล้องติลูกอืมฝืมพอเห็นฝืมบ่พี่น้อง อย่าขี้ใส่ให้เด้อลูกเด้อ อืม ขาดซิกบ่พี่น้องขาดซิกบ่ ธาตุเก่าเจดีย์เก่า วัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อ วัดนี้เป็นวัดเก่าวัดแก่บ้านนี้เป็นบ้านบ้านเก่าบ้านแก่ วัดนี้สร้างปีสองพันสี่ร้อยสามสิบสามได้รับวิสุงคามเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามนี่นะ เป็นลักษณะวัดโบราณอีสานวัดโบราณอีสานวัดวัดใหญ่ๆก็สิมีมีซิมนอกจากซิมแล้วก็สิมีธาตุคู่กันกับซิมนะเป็นอิฐบกลาน นะซิมก็มีมี มีหมอมนี่นะ เป็นหมอมหรือซิ่งพี่น้องเขาแห่งบอกใครมีความรู้ด้านศิลปะอยู่ <laughs> แต่ว่าอีสานนี่มักเฮ็ดหมอมก็ลาวอีสานล้านช้างมักเฮ็ดหมอม อืมขาดสิกเก่งขาดสิกเก่ง มีแต่งให้อย่างงามๆเด้อวัดบ้านนาอ้อนี่เอาไปเบิ่งกุฎีไม้ต่อ อาดคุณนะพี่น้อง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  <laughs> โอ้ยก็อ่อนสอนก็อ่อนสอนลายล่างให้กุฎีไม้นะเพราะว่าบ้านนาอ้อนี่เป็นบ้านเก่าบ้านแก่เป็นบ้านในห้อยเป็นบ้านเป็นบ้านคนหังคนมี วันนี้ บ้านแต่เก่าก็มีแต่หลังใหญ่ๆมีแต่หลังโบราณโบราณวันนี้สมัยลูกสมัยหลานเพิ่นก็สิลือสร้างใหม่ แล้วพระอาจารย์เพิ่นก็ได้แบบเสียดายนะก็เลย ไปรวบรวมมาไว้มาเก็บไว้อยู่วัดกุฎีไม้นะลายล่างเจงก่อนนี้นะ คุณนะนี่ก็ล่างหนึ่ง นี่ก็ล่างหนึ่งพุทธนะอืม แน่นอนใช่ปะ โอ้ยอย่าเฮาลูกอย่าเฮาขออนุญาตถ่ายเนี่ย มากกะเฮามากกะเฮา อย่าเฮาลูกถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอลูกถ่ายวิดีโอ ขออนุญาตถ่ายนะนะนะครับโอ้ยให้ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวครับ <laughs> โอ้ยอาจารย์นี่ติ โอ้ยผมให้ให้ผมขึ้นเบิ้งจากน้อยเนี่ยผมบอกขึ้นสูงดอกผมเบิ้งแต่ข้างเทิง ข้างเทิงเป็นแสดงให้เบิ้งเนี่ยครับเดี๋ยวครับอาจารย์
ขึ้นเบิ่ง
ฮะ
ให้เน้น
ก็อย่าถ่ายเตีย
เมีย
<laughs> นี่กุฏิเนนมาสำนันนะโอ้ยดูดีแท้วะ ไม่งามให้ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อาจารย์ว่ากุกุฏินี้บอกใครงามปันได้ภาษา <laughs> น้อง คลิปนี้ค่อยสิพามาเบิ่งส้วมขี้โบราณ <laughs> มาเบิ่งเวทกุฏิโบราณ เออเคยได้ยินแต่เบิ่งในนั่งเลี้ยงอเจ้าเนาะไปเวทไปเวท ไปเวทคือไปสวมไปท่านนะ ท่านโบราณพี่น้องวัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อ ถ้ามันบ่แม่นวัดใหญ่วัดเตบ่มีท่านเด้อแต่ก่อนนะ ไปขี้ปลาเพิ่นก่อนสมัยแต่ก่อนนี่อันนี้เพิ่นวัดใหญ่เติบ เพิ่นมีฐาน มีส้วมนี่นะ อิฐโบราณนี่นะ เข้าไปเบิ่งข้างในบ่ ขอหานสมัยแต่กี้เป็นจังไดเข้าไปเบิ่งข้างใน <laughs> เป็นซักโครกคือสมัยปัจจุบันบ่พี่น้อง อืมผู้นั้นมีปองระบายอย่างดี อืมเพิ่นก็มีมาบูรณะเนาะ ได้ละหูส้วมนะ หูส้วมหูส้วม หูส้วมอยู่นี่หูส้วมขี้ขี้ลงไปนี้พี่น้องเอ๋ย อืมแน่นอนใช่ปะ สมัยแต่กี้นี่ คือจะบ่มีไม้บ่มีน้ำดอกว่าเนาะใช้ไม้แกงเอา <laughs> ฮู้จักไม้แกงบ่ <laughs> สมัยสมัยปัจจุบันเด็กน้อยฮู้จักไม้แกงบ่ เบิ่งอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งพี่น้องอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งก็เป็นลักษณะดังนี้ หูขี้ก็อยู่นี่ส้วมฐานก็อยู่นี่ เนี่ย โอ้ยแน่นอนบ่พี่น้อง วัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อเด้อ ผู้ลังคนพามาเบิ่งยังบ่เบิ่งพามาเบิ่งส้วมขี้ <laughs> ส้วมขี้โบราณ อืมบ่มีวัฒนาบ่ได้ขี้เด้อส้วมใส่ถ่านได้กินขี้ปลาพอขึ้นมาเช้ามาแบกเสียม ลักษณะดังนี้ครับผมคลิปนี้มาต้อนรับอีกแล้วสวัสดีพี่สวัสดีน้องน้อยสวัสดีจ้าวัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อครับวัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อเบิ่งประตูโค้งสร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบคลาสสิกโบราณมาก ศิลปะแบบใดพี่น้องเมืองด้วย ศิลปะผู้ใดที่มือสร้างใด สร้างไทยยวนหรือสร้างไทยเวียด ประเมินเอาเด้อค่อยเบิ่งบ่เปลี่ยน <laughs> โอ้ยแมวตัวนี้ก็ตาหักให้ลูกไปไปเบิ่งกุดีต่อประตูเก่าโบราณครับผมประตูวัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โบราณคลาสสิกเก่ง เข้าไปเบิ่งข้างในต่อพี่น้องนี่ยังอยู่ในวัดศรีจันทร์บ้านนาอ้ออยู่ครับผม วัดเพิ่นมีซ่องฟังน้ำผ่านนี่ มีสะพานสูงสร้างปีสองห้าสี่ห้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนั้นของวัดศรีจันทร์เรียกว่าฝั่งลาว <laughs> ที่เอิ้นว่าฝั่งลาวเพราะว่าแต่ก่อนนี่มีมีนักเรียนลาวมาเหียนสั้นว่านะมีนักเรียนมาแต่ลาวมีมีเณรมีพระมาแต่ลาวมาอยู่ฝั่งนี้ก็เลยเอิ้นว่าฝั่งลาว โอ้งามจังเลยพูนะ อื้อหื ม สวยไหมพี่น้องสวยไหม อืม เป็นเฮียนแฟดนี่โอ้บ่แม่นเป็นกุฏิแฟดนี่นะ เห็นบ่เสียมต่อระหว่างซ่องกุฏนี่นะ อืม บ้านนาอ้อแต่ก่อนเพิ่นเป็นบ้านคนหังคนมีเฮียนจังซีสิหลาย ในไส้สมัยต่อมาแล้วลูกหลานเขาเจ้าก็สิโละทิ่มสิม้างทิ่มพระอาจารย์เพิ่นเลยไปเก็บมาไว้นี่นะ อืมขออนุญาตบัดคำ พระอาจารย์ให้ขน้อยขึ้นในเด้อพระอาจารย์ ให้ขน้อยขออนุญาตโอ้ยเป็นเป็นบักใหญ่เป็นบักใหญ่ อืมผู้นำบันไดนะ เป็นบักใหญ่เป็นบักใหญ่พี่น้อง อืม ขออนุญาตเด้อขน้อยเอ่ย หน้าต่างรูปฝัก ประตูรูปฝัก โอ้กุฏินี้อาจารย์จัดหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อยเพดานไหมพี่น้องเบิ่งแน่ หอยสลุไหม อืมแน่นอน สวยงามมากสวยงามมาก คลาสสิกแบบโบราณ ไหลขึ้นอีกกุฏหนึ่งก็คล้ายๆกันพี่น้อง ขนาดบันไดนี่ก็งามแล้วนี่นะ เป็นแผ่นบักใหญ่แผ่นบักใหญ่ อืมคุณนะ โอ้ยเบิ่งแปลนเนี่ยขน้อย อืมแผ่นบักใหญ่แผ่นบักใหญ่พี่น้อง ไม้เลื่อยแบบโบราณนะเนาะครับสิบ่ปานนี้ ปานใด บ่มีกบมีไส้นี่ นะ อืมสุดยอดครับสุดยอด ระเบียงก็สิเป็นสลุแบบโบราณ เพดานเพดานไม้โบราณ อืมแน่นอนครับแน่นอน กุฏิ ธาดาสร้างถวายโดย คณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นโอ้มหาลัยขอนแก่น มาฝากหอยมือหอยตีนมานี้ อืมคนก็สิมาสร้างแบบโบราณ ไว้ที่เนาะผ่าลูกศิษย์เพิ่นสร้างที่เนาะหลังนี้ก็งามพี่น้อง โอ้ค่อยอ่อนสอนแต่หลังคาดินข้อเพิ่นนี้เนี่ย นะหลังคาโบราณดินข้อนะ นะ เสาอาจจะเป็นเสาใหม่เนาะเสาปูนแบบใหม่ เพราะว่ามาสร้างใหม่หรือมาสร้างใหม่แต่พวกไม้นี่ก็เป็นไม้โบราณนี่นะ โอ้งามจริงงามจริงงามจริง อีกหลังหนึ่งพี่น้องอีกหลังหนึ่ง กุฏิสุทธิธรรมสร้างถวายโดยครอบครัวพลอากาศตรีธนทาน นางศรีประดับสุทธิธรรมอืม โถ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  อืม มันจะคึมแน่ค่อยมาตอนฝนตกแล้วมันคึมคึมมืดมืดแน่เด้อพี่น้องแต่ว่างามเก่งงามเก่ง แน่นอน ถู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  อ่อนสอนแต่ละลัง เป็นไม้โบราณพี่น้อง หาดูไม่ได้แล้วนี่นะ พระอาจารย์เพิ่นรวบรวมมาไว้วัดศรีจันทร์เรียบร้อยผู้ได้ยักเบิงบ้านไม้กับเก่านะ อันนี้กลายเป็นกุฎีไม้เบิดแล้ว นี่แต่หลังคานั้นมันยักผุแน่แล้วเนาะ เป็นดังนี้เลยพี่น้องเอ๋ยกุฎีโบราณ วัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อ แต่เศร้าก็อาจจะเป็นเศร้าแบบใหม่แล้วเนาะเป็นอิฐเป็นปูนแบบใหม่แล้วเพิ่นเอามารอใหม่เนี่ย มาคลิปนี้สั้นนี้ก่อน ยักเบิงมาเด้อวัดศรีจันทร์บ้านนาอ้อตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ